ประวัติความเป็นมาของวันฮาโลวีน ฮาโลวีน หรือวันปล่อยผี เป็นอีกเทศกาลหนึ่งของชาวตะวันตก และแพร่หลายพอสมควรในประเทศไทย ฮาโลวีน ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ในวันนี้จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย พร้อมองค์ประกอบคลาสสิกที่เราคุ้นเคยกันค่ะ เมื่อพูดถึงวันฮาโลวีน คุณรู้ประวัติศาสตร์ ต้นกำเนิด และประเพณีของวันฮาโลวีนไหมคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเทศกาลวันฮาโลวีนให้มากขึ้นนะคะ ประวัติความเป็นมาของวันฮาโลวีน ในคริสตศาสนา นิกายคาทอลิก ฮาโลวีน เป็นคำภาษาอังกฤษที่เพี้ยนมาจากคำว่า All Hallows Eve Hallow ยังแปลว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ นักบุญ All Hallowmas จึงแปลว่า วันสมโภชนักบุญทั้งหลาย วันฮาโลวีน เป็นวัฒนธรรมของประเทศทางตะวันตก ซึ่งเป็นเทศกาลฉลองวันก่อนวันสมโภชนักบุญของศาสนาคริสต์ โดยวันฮาโลวีนของทุกปีจะตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม มีหลายคนเชื่อว่าที่มาหรือต้นกำเนิดจากเทศกาลดั้งเดิมของชาวเคลต์ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ที่เรียกว่าซัมฮัน ซึ่งแปลชื่อของเทพเจ้าแห่งความตาย เทศกาลซัมฮันมีขึ้นเพื่อฉลองจุดสิ้นสุดของฤดูการเก็บเกี่ยว รวมทั้งการเตรียมพร้อมรับมือกับช่วงมืดของปี และยังถือว่าเป็นวันปีใหม่ของชาวเคลต์อีกด้วย เทศกาลผีตะวันตกมีประเพณีและวันที่ต่างกัน ชนพื้นเมืองอเมริกันมีการบูชายัญวิญญาณบรรพบุรุษ ซึ่งส่งผลกระทบทางอ้อมต่อการก่อตัวของวันแห่งความตายของชาวเม็กซิกัน ซึ่งใกล้เคียงกับวันออลเซนต์ของผู้อพยพชาวยุโรป ดังนั้น ประเพณีการฉลองผีและเทพเจ้า ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนตุลาคม หลังจากประเพณีนี้กำหนดให้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวันฮาโลวีน ซึ่งขยายไปสู่เทศกาลระดับโลก โดยได้รับอิทธิพลจากสหรัฐอเมริกา เมื่อพูดถึงวันฮาโลวีน หลายๆ คนคงจะยังไม่มีไอเดียว่าจะออกไปสนุกกับเทศกาลวันฮาโลวีนได้ที่ไหนดี และทำกิจกรรมอะไรดี จริงๆ แล้วกิจกรรมสนุกมากมายที่จะเกิดขึ้นในวันฮาโลวีน มีหลายกิจกรรมมากเลยค่ะ สนุกแบบหลอนๆ ของคืนวันปล่อยผี และสัญลักษณ์ที่มาพร้อมกับวันฮาโลวีน คือตะเกียงฟักทอง ในวันฮาโลวีน คุณสามารถพาเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆ ได้ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ตามที่วันฮาโลวีนได้เลยค่ะ โดยอาจเริ่มจากการใช้ส่วนประกอบง่ายๆ เช่น ทำตะเกียงฟักทอง ตะเกียงฟักทอง หรือ jack-o'-lantern ส่วนในคืนก่อนวันฮาโลวีน เด็กๆ จะพากันแต่งตัวเป็นผี ถือตะเกียงฟักทองที่ทำขึ้นเอง จะเคาะประตูบ้านต่างๆ เพื่อหาขนม ก่อนร้องถามว่า trick or treat แปลว่า หลอกหรือเลี้ยง ในความหมายว่าเธอจะให้ฉันหลอก หรือจะยอมเลี้ยงขนม และจะไม่ยอมปล่อยทิ้งไว้จนกว่าจะได้ลูกอม มิเช่นนั้นอาจถูกการกลั่นแกล้ง เช่น ทิ้งขยะที่ประตูหน้าบ้าน หลังจากการจัดกิจกรรมต่างๆ ในทุกๆ ปีแล้ว พ่อบ้านแม่บ้านจะทำเซอร์ไพรส์ด้วยการทำเมนูพิเศษมากมาย ภายใต้ธีมวันฮาโลวีน เพื่อให้ลูกๆประหลาดใจอีกด้วยค่ะ